สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Good นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าในแต่ละวันนะครับ ผมพกสัมภาระหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างในการไปทำงานนะครับ ปกติในการทำงานของผมนะครับ ก็จะเป็นช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เข้างานเวลา 8 โมงเช้าก็เลิกงานปกตินะครับ ช่วง 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ สำหรับใน วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นวันหยุดนะครับ ก็จะมีโอกาสได้มา อัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับกระเป๋าที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นกระเป๋า Domke ใบนี้นะครับ ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นใบนี้เป็นหลักเลยนะครับ โดยงานส่วนใหญ่เนี่ยของผมก็จะเป็นงานที่เป็นงานออฟฟิศนะฮะ การทำงานก็จะต้องใช้เป็น คอมพิวเตอร์นะครับหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กในการทำงานนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยผมก็ จะเก็บเอาไว้ที่ทำงานนะครับ ไม่ได้ถือกลับมาที่บ้านนะฮะ แต่ถ้าวันไหนนะครับที่จะต้องแบบมีลักษณะงานที่จะต้องเอาโน้ตบุ๊กกลับมาที่บ้านนะครับ ก็จะใช้เป็น กระเป๋า Freitag นะครับ ตัวรีแลนที่เคยรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับใบนั้นใส่โน้ตบุ๊กกลับบ้าน นะครับ ส่วนในวันที่ปกตินะครับที่ไม่ได้แบบต้องพกโน้ตบุ๊กกลับบ้านก็จะพกเป็น กระเป๋าใบนี้นะฮะเป็น Domke นะครับโดยส่วนตัวแล้ว ก็จะรู้นะครับว่าวันไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องเอาคอมพิวเตอร์กลับไปที่บ้านนะครับ เพื่อมาทำงานต่อ นะฮะแต่โดยชีวิตส่วนใหญ่ก็คือพยายามจะ manage ให้งานมันจบในที่ทำงานนะครับ จะไม่ได้นำงานกลับมาทำที่บ้านนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันงานของเราเนี่ยมันทำแค่ไหนมันก็ไม่เสร็จนะครับ มันก็ควรจะหาเวลาจบให้กับงานของเขานะครับ มาดูกระเป๋าใบนี้นะครับสำหรับใบนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋า Domke นะครับ ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับ ก็ คร่าวๆก็คือใบนี้ก็จะเป็น Domke สำหรับเป็นกระเป๋าใส่กล้องเลยนะฮะก็เป็นไซส์เล็กสุดของเขานะครับ ถ้าจำชื่อรุ่นไม่ผิดจะเป็น นะครับ รุ่น ก็จะมีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ FX F5 XB นะฮะ นี่จะมีชื่อรุ่นอยู่ที่แท็กของเขานะครับ ก็ Domke เป็นกระเป๋าสัญชาติอเมริกานะครับ เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมยอมรับว่าดีมากๆนะครับ ก็คุ้มค่าในการซื้อมาใช้งาน นะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะฮะตั้งแต่ซื้อมาใช้งานนะครับ ด้วย sizing ที่มันมีขนาดเล็กนะฮะ ขนาดเล็กจริงๆ อันนี้ฝ่ามือผมนะฮะ เนี่ยลองดูนะครับ เดี๋ยวฝ่ามือผมประมาณ 1 ฝ่ามือ แล้วก็อีกครึ่งฝ่ามือ นะครับ มันเป็นไซส์ที่มันเล็กนะครับ แล้วก็จุของได้เยอะ นะฮะรายละเอียดเพื่อนๆสามารถเข้าไป ชมรีวิวในคลิปที่ผมเคยรีวิวกระเป๋าใบนี้แล้วนะครับ สำหรับในการไปทำงานของผมนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมจะพกพานะครับ ก็จะมี อันแรกเลยนะครับ กระเป๋า Domke ใบนี้ นะฮะจริงๆไม่ใช่ใบนี้มันทุกใบนะที่เป็นกระเป๋าใส่กล้องนะฮะ มันจะมี insert ข้างใน นะฮะ insert ข้างในก็คือมันจะ fix ไว้กับกระเป๋าเลยนะฮะมันไม่สามารถถอดออกมาได้เดี๋ยวถ้าเพื่อนสังเกตดู นะมันจะ fix ไว้กับกระเป๋า นะครับเสร็จแล้วตัว insert เองเนี่ยมันก็สามารถแบ่ง partition ตรงนี้มันสามารถดึงลอกมาได้นะครับ เราก็สามารถ ปรับ partition นะครับตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับใบนี้นะฮะซึ่งเป็นใบเล็กสุดเนี่ยมันมี partition มาให้2อัน 2 ชิ้น นะฮะผมก็จะมีการกั้นแบบนี้นะครับก็พื้นที่เท่าๆกันนะครับสำหรับวันที่ไปทำงาน นะครับแต่สำหรับวันไหนที่สมมุติต้องการออกไปถ่ายภาพเป็นหลักเลยนะครับเซตพกพาก็จะไม่ใช่เซตนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้สำหรับเซตที่ผมไปทำงานนะครับก็จะมีการแบ่ง partition แบบนี้นะฮะ ช่องแรกเนี่ยผมใส่อะไรนะครับก็จะมี โทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้จะเป็น iPhone XS Max นะครับตอนนี้เคสแบบเละเทะแล้วนะครับ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าใบนี้เคยรีวิวให้เพื่อนๆรับชมมาแล้วนะครับเป็น งานหนังทำจากหนัง shell cordovan นะครับของแบรนด์Seal and Needle นะครับ เป็นใบที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จะแบ่งไว้แบบนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องแยกเอาไว้แบบนี้นะครับเนื่องจากว่า อย่างกระเป๋าหนัง shell cordovan ชิ้นนี้มันเป็นกระเป๋าหนังนะครับเพราะนั้น ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการนำมันไปใส่กับพวกอย่างเช่นกล้องหรือว่าพวกกุญแจอะไรต่างๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ตอนที่ใส่ในกระเป๋าเนี่ยพวกกุญแจเนี่ยมันจะขูดกรีดกระเป๋านะครับแล้วทำให้กระเป๋ามันเป็นรอย นะฮะ นะครับซึ่งมันทำให้กระเป๋าเรา ชำรุดหรือว่าเป็นรอยไม่สวยงามนะครับก็จะมีการแยก partition ออกมานะครับนี่ก็เลยเป็นข้อดีของกระเป๋าที่มันมี partition กั้นแบบนี้นะฮะ ก็จะแยกมา อันนี้ก็คือ ป้องกัน ห้าม สิ่งอะไรที่มากีดขวางนะครับ ส่วนช่องต่อไปนะฮะ เดี๋ยวช่องนี้ผมข้ามไว้ก่อนนะครับ มาดูช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ก็จะเป็นแว่นตานะครับอันนี้ก็จะเป็นแว่นตาของผมที่ผมใส่ใช้งานทุกวันนะครับ ก็เป็น Ray-Ban ตัวไปแล้วก็มีกุญแจรถนะครับ อันนี้เป็นกุญแจมอไซค์2อัน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมารีวิวไอ้เจ้านี้ให้ฟังกันนะฮะ เป็นเคส keyless หนังนะครับของกุญแจ keyless มอไซค์นะครับ ใช้งานดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ชอบจริงๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของแบรนด์ Betterfly นะครับ ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆรับชมแล้วนะครับก็ใบนี้เป็นใบหนึ่งที่แบบใช้งานดีมากๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูสภาพนะครับ เห็นไหมฮะ ผมชอบงานของเขาคือ พวกยาแนวเนี่ยไม่หลุดไม่ร่อนเลยนะครับลองดูนะฮะ อันนี้ใช้งานมาหลายปีมากแล้วนะครับ มีเริ่มแบบ ปิ้นๆนิดนึงแต่แบบยังดูดีอยู่เลย นะครับ ใช้งานดีจริงๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังหากระเป๋าพกพาใบเล็กๆสำหรับใส่ เหรียญได้นะครับนี่ใส่เหรียญช่องนี้ผมใส่เหรียญ นะครับ ช่องตรงกลางก็จะใส่กุญแจ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจฉุกเฉินของมัน นะครับแล้วก็พวกกุญแจต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมยัดกุญแจได้เป็นแบบ หลายลูกมากเลยนะครับ ใครที่มีกุญแจเยอะๆนะครับควรจะหากระเป๋าหนังใส่กุญแจไว้นะครับมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้กุญแจเนี่ยพอมันเกิดการเสียดสีกันเนี่ย ไอ้ฟันกุญแจเนี่ย มันเสียดสีกันแบบนี้นะฮะ มันก็มีโอกาสทำให้กุญแจเนี่ยมันชำรุดได้นะครับแล้วก็มันไขไม่เข้านะครับก็ควรจะหาอะไรมาใส่มันไว้ นะครับส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่บัตรก็ปกติก็ไม่ได้ใส่อะไร นะครับ อันนี้ของ Betterfly นะครับ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นบัตรคล้องคอพนักงานนะครับอันนี้ปิดไปก่อนนะ เป็นบัตรคล้องคอพนักงานนะครับก็ถ้าไม่ใช้แล้วเนี่ยผมก็จะเอาหนังยางมามัดไว้แบบนี้นะครับ มามัดสายไว้แบบนี้ อันนี้เพิ่งรีวิวเพื่อนๆรับชมกัน นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องยาของผมนะครับที่เป็นยาที่ต้องพกติดตัวไว้ นะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ผมจะทำให้มันใหญ่นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องใส่ของหลายหลายอย่าง ต่อไปมาดูช่องตรงกลางนะฮะ อย่างที่เคยรีวิวให้เพื่อนๆรับฟังไปก่อนหน้านี้สำหรับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือตั้งแต่ผมได้กล้อง Leica M40 มานะฮะแล้วก็เลนส์ TT Artisan ตัวเนี้ยผมพกติดตัวไปทำงานทุกวันเลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กนะฮะเล็กแค่ไหนดูเนี้ยแค่ฝ่ามือนะครับ ปกติ Leica M มันเล็กอยู่แล้วนะครับ นะฮะ M240 เนี่ยเป็นกล้อง Leica ที่มันมีขนาดหนาที่สุดของในกล้อง Leica M แล้วนะครับอย่างถ้าเป็น M10 นะครับมันก็จะมีความบาง M10 ก็จะมีความบางกว่านี้เยอะเลย นะฮะดูนะขนาดมันมีขนาดใหญ่สุดของ Leica M นะฮะมันก็ยังขนาดเล็กอยู่สำหรับผมนะฮะแล้วเมื่อติดเลนส์กันเนี่ยนะฮะ โอ้เป็นตลอดนะครับ ก็เป็นเซ็ตพกพาที่แบบติดตัวไปไว้ตลอดเลย นะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยทำงานก็ มีโอกาสได้ถ่ายภาพนะครับ ตอนนี้แบตใกล้จะหมด นะครับ เมื่อวานก็ มี เป็นจังหวะที่เหมือนกำลังรออยู่นะครับแล้วเจอแสงสวยๆนะครับก็กดถ่ายมานะครับอย่างเงี้ย นะครับก็กดถ่ายมานะครับอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นกล้องและก็เลนส์ที่มันแบบเหมาะในการพกพามากๆเลยนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าผมค่อนข้างจะชอบ นะครับ บางทีเหมือนเจอสภาพแสงสวยๆในที่ทำงานนะครับก็สามารถหยิบมาถ่ายได้เลย นะครับ ไซส์มันเล็กนิดเดียวนะครับ การใส่ในกระเป๋าเนี่ยก็สามารถพับแบบนี้ก็ใส่ ได้เลยนะครับแล้วก็หยิบมาใช้งานได้ง่ายด้วย นะฮะ อันนี้สำหรับเซ็ตพกพาไปทำงานนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง นะครับสำหรับช่องนี้นะฮะมันมีช่องหนึ่งนะครับ ก็จะใส่เป็นตัว card reader นะครับ อันนี้เป็น card reader นะครับที่ ต่อกับ Lightning นะฮะ กับ iPhone นะครับก็เป็น อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำหรับใครที่ใช้งานพวก iPhone iPad นะครับที่ยังมีปลายสายเป็น Lightning อยู่นะครับก็เหมาะมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มงานที่แบบชอบถ่ายภาพนะครับแล้วก็ต้องดาวน์โหลดภาพออกมาจากการ์ดจากกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะครับที่ผม พกพาประจำนะครับ ในการไปทำงานในแต่ละวันนะครับ อันนี้เราจะ แพ็คของให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้เป็นเซต ที่ติดตัวไปทำงานทุกวันนะครับแล้วก็ น้ำหนักรวมกันของกระเป๋าเนี่ยผมลองชั่งดูคร่าวๆอยู่ประมาณสักกิโล ประมาณ1กิโล หน่อยๆนะครับ1กิโลหน่อยๆเดี๋ยวจะรูดซิปให้ดูนะครับ ของ Domke นะครับซิปเขาดีมากๆนะฮะนุ่มลื่นนะครับ นะครับอันนี้มารูดซิปแล้วนะครับแล้วก็ปิดนะครับฝาแฟบตรงนี้จะมีปิดด้วยตีนตุ๊กแก นี่ อันนี้ก็คือเป็นเซตสำหรับการ พกพาไปในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หากวันไหนนะครับที่เป็นวันหยุดแล้วผมออกไปท่องเที่ยวนะครับโดยเป็นทริป one day trip นะครับก็เช้าไปเย็นกลับนะครับก็จะพกกระเป๋าใบนี้แหละออกไปถ่ายรูปนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมพกไปนะครับ กระเป๋าของเขาเนี่ยไอตีนตุ๊กแกเนี่ยเสียงจะดังหน่อยนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบ นะครับถ้าคนที่แบบไม่ชอบเสียงอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำนะครับถ้าแบบใช้กล้องที่แบบดูหล่อๆก็อาจจะเป็นดูพวก Billingham ก็ได้นะฮะแต่ Billingham ราคาจะสูงกว่า Domke เยอะเลย นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบของ Domke มากกว่านะครับด้วยรูปร่างด้วยฟังก์ชันการใช้งานการเปิดการใช้งาน นะครับนี่ นี่ ในวันที่เป็นวัน ที่ออกไปท่องเที่ยวนะครับ สิ่งที่ผมจะไม่หยิบไปก็คืออันนี้นะครับบัตรคล้องคอพนักงาน อันที่สองที่จะเอาออกก็คืออันนี้นะครับยา ก็เก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็แว่นตานี้ยังอยู่ อันนี้ยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอจัดเซตใหม่ กุญแจยังอยู่นะครับ กระเป๋าโทรศัพท์ก็นำไปนะครับ สำหรับ การออกไปท่องเที่ยวนะครับ สิ่งที่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมก็คือเจ้านี่นะครับ เจ้านี่ก็คือเป็นเลนส์ Voigtlander 40 มิล f 1.2 นะครับเป็นเลนส์ที่แบบผมชอบมากๆนะฮะอย่างที่บอกรีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะมันเป็นเลนส์ตัวเดียวที่แบบ ผมคิดว่ามันถ่ายได้เกือบทุกอย่างนะเพราะนั้นถ้าแบบเพื่อนๆที่อยากจะได้กล้องและเลนส์ที่มันคิดว่าเอาแค่เพศนี้ก็พอแล้วนะครับก็มีกล้องและก็เลนส์ระยะประมาณ40 มิลเนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้ว นะฮะ หากจะถ่ายอะไรที่มันเยอะขึ้นกว่านั้นนะครับที่มันกว้างขึ้นก็อาจจะหาพวก28 มิลหรือไม่ก็24 มิลติดกระเป๋าไว้อีกอันหนึ่ง นะฮะอย่างที่บอกไปก็คือโจทย์ผมก็คือมันจะต้องมีขนาดเล็กนะฮะเล็กแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับซึ่ง system ของกล้องที่เป็น Leica M เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ นะตอบโจทย์ในการใช้งานในการพกพาแบบนี้นะฮะ สำหรับการนำไปใช้งานผมก็จะปรับ กระเป๋านิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่องมัน จะกว้างอยู่ นะวิธีการอย่างที่บอกไป partition เนี่ยมันสามารถปรับได้ ก็แกะ partition ตีนตุ๊กแกก็เหนียวจริงๆนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะใส่เลนส์ ผมลองถอดให้เพื่อนๆดูนะฮะ เมื่อถอดหมดมันจะโล่งแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาออกแบบกระเป๋ากันนะครับ ว่าเราจะพกอะไรไปบ้าง สำหรับเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับผมจะใส่เลนส์นะครับ แล้วก็ใส่กล้องไว้ตรงกลางแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะใส่พวกสัมภาระ นะครับถามว่าทำไมต้องใส่กล้องไว้ตรงกลางนะครับเนื่องจากว่าผมต้องการให้พวกสัมภาระแล้วก็เลนส์เนี่ยเป็นตัวเหมือน กันกระแทกคือกล้องมันราคาแพงสุดใช่ไหมมันก็ต้องอยู่ตรงกลาง นะฮะแล้วก็มีตัวอื่นๆมา support ด้านข้าง นะครับบางทีเนี่ยกระเป๋ามันอาจจะโดนอะไรไปกระแทกข้างๆก็ได้ นี่ก็จะเป็นวิธีการจัดนะครับ จัดกระเป๋านี่ ตอนนี้ผมได้ช่องใส่เลนส์แล้วนะครับ ต่อไปทำช่องใส่กระเป๋า ตัวที่ทำช่องใส่กล้องนะครับ ช่องใส่กล้องก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ดูนะครับนี่ผมใส่เลนส์ไปก่อนนะครับ Voigtlander 40 มิล f 1.2 ผมใส่ตรงนี้ นะครับช่องนี้ก็จะใส่กล้อง นะครับ ใส่แล้วนะครับสายมันจะเกะกะหน่อยก็มาใส่ไว้ในช่องเดียวกับเลนส์ก็ได้ครับ นี่ เห็นไหมฮะตอนนี้ได้แล้วนะครับเรายังเหลือพื้นที่แบบเกินครึ่งเลยนะครับ สำหรับเกินครึ่งตรงนี้ใส่อะไรได้บ้างอันที่หนึ่งผมใส่กรอบแว่นตาอันที่สองผมใส่ กระเป๋า ของ Betterfly ใส่กุญแจนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือผมก็จะมาใส่ในช่องนี้ เสร็จแล้วกระเป๋าตังค์นะผมใส่ตรงไหนนะกระเป๋าตังค์ผมจะใส่ตรงช่องข้างหน้า อย่าลืมนะเรามีช่องข้างหน้าอีกช่องหนึ่งนะใส่แบบนี้ เขารูดซิปเก็บนะฮะ แบบ มันโทรศัพท์มันไม่ติดนะขนาดเครื่องนี้เป็น iPhone XS Max นะฮะ เป็นเครื่องที่ใหญ่สุดของ iPhone ความสูงของกระเป๋ายังสูงกว่า iPhone XS Max ที่มันตั้งตรงแบบนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นเซต Happy Meal นะฮะในการออกไป ท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูปนะครับนี่ กระเป๋า Domke F5 XB นะครับก็ ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือว่าวันที่ออกไปท่องเที่ยวนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่แบบมีอาจจะบางคนอาจจะมีไลฟ์สไตล์แบบผมนะเช่นสมมุติ ไม่ได้ใช้กล้อง Leica M แบบเนี้ยสมมุติมี Leica Q หรือมี Compact หรือมี พวก Sony A7C นะครับที่มันมีเลนส์ติดเลนส์มันพวกเลนส์แพนเค้กเลนส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถจัดเซตคล้ายๆกันแบบนี้ได้เลย นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะฮะอย่างก่อนหน้านี้ผมใช้ Leica SL1 นะฮะ SL1 เนี่ยมันไม่สามารถ จะวางกลับไปได้จะเซตวางอุปกรณ์ได้แบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนทำให้ผมตัดสินใจที่แบบ จะปล่อย Leica SL1 คืนเพื่อนของผมไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบการ What in my bag ของผมเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ได้ รีวิวอุปกรณ์อะไรนะครับ ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่แบบรอการรีวิวอยู่ก็จะมีกล้อง Leica M240 ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นกล้องที่ชอบนะครับ เดี๋ยวใช้งานสัก ตอนนี้ผมใช้งานได้ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะรีวิวเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนอย่างต่อไปก็จะมีพวกกระเป๋าของ Filson Tippy Toes นะครับใบนั้นก็นานแล้วยัง รับปากจะรีวิวเพื่อนๆได้ดูกันแต่ก็ยังไม่มีโอกาส นะครับ เดี๋ยวจะมารีบทำคลิปแล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ